โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทารังอาโรปิเตหิอภิปุชยามะ สาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปารินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกตปนากะระภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมาสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โย หิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสมณพรามณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสจิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิตามหังภควันตังศิลาสานามามิ หันธรรมยังธรรมาภิตุเตงกโรมาเส โย โสสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิรสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิตุเตงกโรมาเส โย โส สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิรสานามามิ หันนมยังรัตนตยปนามาคาทายโยเทวา สังเวคาปริกิตานปาทัญจะพนามาเส พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทธปรยานโรจโน โลกัสสปาปุปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอามาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะทุโน โยมัคคปากามตเพทพินนโก โลกุตโรโยจัตถาตทิปโน วันทามิธัมมังอาหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหิโนอริโยสุเมธัสโส วันทามิสังฆังอามาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตปิปุชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัทถวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมาสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณุปาทานขันโท เยสังปริยายา ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุราปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโหตินามหาชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมาสะเควรสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ชีระปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสารันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาคารสมานาการิยังปปชิตา ตัสมิงภควติพรหมจริยังจรามา ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนา ทางโนพรหมจริยังหิมาสเกวรสทุกขขันธสะอันตกิริยายาสังวัตตุ
จิระปารินิพุตัมปิตังภะคะวันตังสารนังคตา ธัมมันจะสังขัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาภรังมนสิกโรมะอนุปติปัชฌามา สาสานุปฏิปติ อิมัสสะเกวลสะทุกขคันตัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ
หันนมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพันหามาเส ชาราธัมโมมิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังคริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ทัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหยาภินังปัจเวกิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตาควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้อาทิรังมิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตาวิญญาณโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุนโต อันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติ จากนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดินการิงคารังหิวา ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อานิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้ หันธรรมยังทบติงสการปาทังพนามาเส อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แหละ อุทังปาทัตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมา คือขนทั้งหลายนาคา คือเล็บทั้งหลายทันตาคือฟันทั้งหลายตาโจ นังมังสังเนื้อ นาหารูเอ็นทั้งหลายอาทิ กระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกวักกังไต หาทยังหัวใจ ยะกะนังตับกิโลมะกังพังผืดอิหากังมามปัปภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่อันตะคุณังสายรัสไส อุทาริยังอาหารใหม่การิสังอาหารเก่าอิตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลดปุโพ น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเคโรน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกราสิกา น้ำมันไขข้อมุตตังน้ำมูดมัทธเกมัทธรุงคังเยื่อในสมองเอวมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้อุทังปาทัตราเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัตถกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสะสุจิโน
เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล
ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโม ละเพทนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวะหานังจตุสัจจาสพังราสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกระตโยพุทธาทวีสตินายกาสัมเพปตินทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปตินทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทเยเมอนุโรธโทสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวะมโสตะเกเกสโตปิติภะอสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงเขา กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวะทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนหังคุริมะโลจะอุปาลีนันทสีวลี อิเมชาตานราเตติลกามมเสสสีติมหาเถราวิชิตาอินสาวกาเหเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุรัต อาสิทากิเนเมตสุตตกังทชากังปัจจโต อาสิวาเมหังปุริมาลกังขันธโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากาลสันติตา นาวลสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาทปิตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปัตถวา สาวินยังยันตุอนันตจินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธบัญชเร ชินบัญชลมาชามิวิหารันตังไมตะเรสาตาปาเลนตุมังสัพเพ มหาปุริสาสภาหิเจวมันโตสุคุโตสุราโกชินานุภาเวนะทิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะทิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะทิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามชินบัญชเล ติ หันธรรมยังสัพพปฏิทานคาทายโยพนามาเส บุญญาสิทานิกตาสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกา
สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิทาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัชตเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโรกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏินานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เอมะปัตัญจะปะโปนตุเตสะสะสิชตังสุภา เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด